คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าทำไมในประวัติศาสตร์ไทยไม่มีรายชื่อกษัตริย์แห่งทวารวดี อยู่ในลำดับราชวงศ์ไหนเลย ทั้งที่เราเชื่อกันว่าทวารวดีก็คืออาณาจักรแรกของสยาม แต่ไม่รู้ว่าใครปกครองมันค่ะ หลักฐานที่นักโบราณคดีใช้ยืนยันการอยู่ของทวารวดี ไม่ได้มาจากพงศาวดารนะคะ แต่มาจากเศษภาชนะลูกปัด และทำมาจากหินที่พบในนครปฐม สุพรรณบุรี และก็ลพบุรีค่ะ ศาสตราจารย์ชองบัวซริเย นักโบราณคดีฝรั่งเศส เคยเสนอว่าทวารวดีไม่ได้เป็นราชวงศ์ค่ะ แต่เป็นวัฒนธรรมที่รวมกลุ่มเมืองอิสระหลายแห่งเข้าด้วยกันนะคะ พูดง่ายๆก็คือมันอาจไม่ใช่อาณาจักรเดียว แต่คือเครือข่ายเมืองที่มีศาสนาและศิลปะร่วมกันค่ะ บางนักวิชาการไทย เช่นศาสตราจารย์สุรพล นาถพินทุค่ะ ก็เสนอว่าทวารวดีอาจเป็นคำที่ชาวต่างชาติใช้เรียกดินแดนแห่งธรรมมากกว่าเป็นชื่อของราชวงศ์ค่ะ นั่นก็หมายความว่าราชวงศ์ทวารวดีอาจไม่เคยมีอยู่จริงเลยตั้งแต่ต้น หรือว่าทวารวดีคืออารยธรรมที่ไม่มีราชา แต่มีกลิ่นอายของธรรมปกครองผู้คนแทน อารยธรรมที่หายไป หรือแค่เรามองไม่ถูกทางกันแน่ แล้วคุณล่ะคะ เชื่อว่าทวารวดีเคยเป็นราชวงศ์หรือแค่ชื่อของความศรัทธา คอมเมนต์ไว้หน่อยสิคะ อยากรู้ว่าคุณมองยังไงกับราชวงศ์ที่ไม่มีใครพบเจอ